ฮีโร่ของชาติ ทัพพญานาคน้อย WIG นาคา เดินทางกลับถึงลาวอย่างยิ่งใหญ่ หลังคว้าแชมป์ไอเบอร์คัพ 2025 รับอัดฉีดเบื้องต้นกว่า 200 ล้าน หลังสร้างประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ในประเทศโปรตุเกส ด้วยการคว้าแชมป์รายการไอเบอร์คัพ 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ท่ามกลางทีมฟุตบอลเยาวชนจากทั่วโลก ล่าสุด ทีม WIG นาคา หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ ทัพพญานาคน้อย ได้เดินทางกลับถึงนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว อย่างเป็นทางการแล้ว ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้ปกครอง แฟนบอล รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนที่ให้การสนับสนุน ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจและรอยยิ้ม เด็กๆ จาก WIG นาคา ต่างได้รับเสียงชื่นชม และคำยกย่องจากทุกภาคส่วน ในฐานะฮีโร่ของชาติ ที่สามารถพาทีมจากลาว ก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ในรายการระดับโลก ด้วยสถิติไร้พ่าย ชนะรวด 7 นัด ยิงได้ 42 ประตู เสียเพียง 1 ประตู พร้อมสยบทีมแกร่งจากยุโรปทั้งฝรั่งเศส โปรตุเกส และโรมาเนียอย่างสง่างาม และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเบื้องต้น ภายหลังเดินทางถึงประเทศลาว ทัพพญานาคน้อยได้รับเงินอัดฉีดเบื้องต้น มูลค่ารวมกว่า 200 ล้านกีบ จากผู้สนับสนุน และผู้ใหญ่ใจดีหลากหลายภาคส่วน เพื่อช่วยส่งเสริมการเติบโตของทีมเยาวชนชุดนี้ต่อไปในระยะยาว โค้ชของทีมได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ติดตามและส่งแรงใจตลอดการแข่งขัน รวมถึงยืนยันว่าเด็กๆ จะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ แต่จะนำประสบการณ์ระดับโลกที่ได้รับมาพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเป้าหมายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่ทีมชาติ หรือก้าวไปสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพในต่างประเทศ การกลับมาของ WIG นาคาครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกลับมาจากการแข่งขันฟุตบอลธรรมดา แต่คือการกลับมาพร้อมถ้วยแชมป์และความหวังของวงการฟุตบอลเยาวชนลาว ที่กำลังเบ่งบานอย่างมั่นคงในเวทีระดับโลก